วันนี้ทำไมประเทศเล็กกำลังรบก็สู้ไม่ได้ขู่เอาขู่เอาคนไทยไร้เกียรติไร้ศักดิ์ศรีไม่มีจะแดกไอ้ไม่มีจะแดกนี่มาก่อนแล้วเพราะว่าอุ๊งอิ๊งเขาบอกแล้ว มีกินมีใจ มีเกียรติมีศักดิ์ศรี ใครวะอุ๊งอิ๊งไงส่วนมึงอ่ะไม่มีกินไม่มีใช้ไม่มีเกียรติหาศักดิ์ศรีไม่ได้ เราเขมรขู่เอาขู่เอาขู่ทั้งพ่อทั้งลูกเลยเอากับมันดิเล่นอย่างนี้เลย แล้วเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ทหารเขาก็อึดอัดทำอะไรก็ไม่ได้รัฐมนตรีกลาโหมก็ไม่มีบ้านอยู่ในระหว่างศึกสงคราม อยู่ระหว่างเศรษฐกิจตกต่ำรัฐมนตรีพาณิชย์ก็ป้ายแดงธงฟ้าแม่งลูกเดียวเลยธงฟ้าลูกเดียวเลยผมจะเอาสีรถไปเปลี่ยนเป็นสีฟ้าแม่งเลยจะได้รู้ไปไหนแล้วกูเนี่ยธงฟ้าเว้ยแม่งแก้หาอะไรได้มั่ง มันก็เป็นอย่างนี้ครับ แล้วประชาชนอยู่ไงปรับครม.ก็บอกเพื่อประชาชนมีไหมเห็นแม่งแย่งโควต้ากันนี่แม่งกัดกันไม่รู้ใครเป็นใครเลยอ่ะออกมาก็พวกมึงทั้งนั้นเลยอ่ะ แล้วทำอะไรให้กับประเทศบ้าง ก็ยังไม่เห็นทำอะไรให้เป็นชิ้นเป็นอันกับประเทศเลย ทักษิณออกมาพูดข่าวกับอาจารย์วีระฟังแล้วก็ เซ็งอ่ะตอนแรกเขาบอกเขาสทลตอนนี้เป็นเสมียนแล้วเป็นเสมียนประเทศเอากับแม่งดิใครตั้งวะ กูก็ไม่รู้งานใครตั้ง ทักษิณก็ออกมา ร่ายยาวเรื่องของเขาเลยนะครับ บอกประเทศเราเนี่ยมันทะเลาะกันไร้สาระเห็นด้วยเราต้องอย่าทะเลาะกันเราทุกคนต้องสามัคคีกันแล้วให้ทักษิณให้อุ๊งอิ๊งให้ภูมิธรรมให้อะไรเป็นนายกไปชั่วกัลปาวสาร ยันยุคพระศรีอานอีก 2,000 ปีเลยให้แม่งอยู่ให้มันนั่นเลยจะได้เราได้สามัคคีกันแล้วมันจะสั่งอะไรเราก็ได้ตอนเนี้ยเราไม่ใช่เป็นประชาชนนะ เราเป็นทาสนะมันสั่งเราเราทำอะไรก็ไม่ได้คิดอะไรไอ้ภูมิธรรมก็บอกว่าเอออย่าคิดอย่างนั้นอย่าทำอย่างนี้เอาไอ้เหี้ยแล้วกูจะทำยังไงวะเนี่ยกูต้องฟังมึงอย่างเดียวเลยกูจะคิดอะไรยังต้องถามมึงเหรอนายกถูกพักงานเพราะเรื่องเฮงซวยเฮ้ยเอาเลยเว้ยเอาเลยเว้ยหมิ่นศาลหรือเปล่าวะเนี่ย เมื่อกี้ยกเลิกเว้ยไม่ได้อ่าน เฮ้ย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 พักงานพูดอย่างนี้ได้ไงวะ อย่างนี้พูดภาษาแมวนี่ตายหาแล้วทักษิณเห็นคนไทยเป็นอะไรเนี่ยทักษิณมาบอกนะครับ กล่าวด้วยว่าทักษิณกล่าวด้วยว่านะครับ หลังจากที่ตนเดินทางกลับประเทศไทยเพื่อนชาวสิงคโปร์เคยบอกว่า ในฐานะเพื่อน ดีใจที่ตนได้เดินทางกลับประเทศ แต่ขณะเดียวกันชาวสิงคโปร์ก็ต้องปรับกลยุทธ์แข่งขันกับไทยใหม่เพราะตนกลับมาแล้วโอ้ยกูจะบ้าโอ้ยมึงมาคนเดียวเลยนะเนี่ย ไอ้ชิบหายมึงก็รุ่นน้องกูนะมึงรุ่น10กูรุ่น7ไอ้แมว โอ้ยมึงมาเนี่ยต้องปรับใช่อย่างนี้เลยเหรอวะแล้วไอ้สิงคโปร์คนนั้นใครวะ มึงอย่าบอกลีกวนยูนะแปลว่าลีกวนยูมาเข้าฝันมึงนะท่านเดสมอเร่หงิกมากล้องดองตายไปนานแล้วอยู่แต่คนเดียวลีเซินลุงส่วนนายกปัจจุบันก็รอเล่นหว่องเขาก็ไม่ได้พูดอะไรโอ้พูดได้ไงวะ